สวัสดีครับ พบกับคอยนานการเกษตรครับ นะวันนี้พา มาดู มาเลือก ซื้อนะครับอีแตนนะครับ รถใช้ในไร่ในสวนนะครับรถ ทางการเกษตรนะครับ นะไร่ไปนา ครับ เป็นอีแตนสี่ล้อเพลาลอยนะครับ สี่ล้อเพลาลอยเครื่อง อีซูซุแปดสิบห้าแรงนะครับ รหัสเครื่องยนต์ สี่ บี เอ หนึ่ง นะครับแปดสิบห้าแรง ของแท้เลยนะครับ นะเครื่องยนต์แปดสิบห้าเกียร์ก็แปดสิบห้าแรงนะครับอีซูซุนะครับ เป็นอยู่ในรถสี่ล้อกลางหรือว่าหกล้อเล็กนะครับ หกล้อเล็ก รุ่นเก่านะครับ คานหน้านะครับคานแท้นะครับคาน บี ยู เลยนะครับ คานหน้า บี ยู ไม่ได้ล้างนะครับรถ ก็จะ สภาพก็จะโทรมๆหน่อยนะครับแต่แคสซีสวยนะครับนี่ ไม่ผุไม่หักนะครับ ไม่ผุไม่หัก ครับไม่ถึงไม่ทะลุนะครับมีสนิมจับบางๆนะครับ เพลาท้ายก็ บี ยู นะครับ บี ยู หกน็อตนะครับหกน็อตใหญ่นะครับหกน็อตใหญ่นะน็อตจะใหญ่กว่า อีซูเอล นะครับ สี่เซนนะครับ เพลาท้ายก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูความยาวตัวรถนะครับ วัดจากไฟหน้านี่นะครับ หน้ากันชน พนักงานจับตลับเมตรนะครับ <laughs> ความยาวสุด ท้ายกระบะก็สี่เมตร สามสิบนะครับสี่เมตรสามห้าประมาณนี้นะครับ กระบะตัวกระบะนะครับตัวกระบะนี่ตัวกระบะ ตัวกระบะก็อ่ะ สองเมตรเก้าสิบนะครับ สองเมตรเก้าสิบนะครับ ช่วงบรรทุกนะครับช่วงบรรทุก กว้างก็ เมตรเจ็ดสิบนะครับเมตรเจ็ดสิบ เมตรเจ็ดสิบ เอาวัดในดีกว่านะครับวัดในนี่ ครับเมตรเจ็ดสิบนะครับ ข้างในก็จะเมตรหกสิบประมาณนี้นะครับ มียูท้ายใหญ่นะครับนะตัวเฟืองใหญ่นะครับ สามสิบเซนนะครับผ่าศูนย์กลางเลย ครับสามสิบเซน แคสซีก็อ่ะ ไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยมีผิวมีสนิมจับบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับ ยังอยู่ดีนะครับไม่ ไม่ได้หักไม่ได้ขาดนะครับไม่เชื่อมไม่ดามนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับยาว ทั้งเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้าง ห้านิ้วนะครับห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วนะครับ นี่ หน้ากว้าง ห้านิ้วนะครับแคสซี สวยนะครับ เพลาท้ายก็สวยนะครับ รถเป็น อ่ะรถต่อจากอู่นะครับอ่ะ พี เอส เอ็น นะครับอ่ะ พี เอส เอ็น ครับต่อจากอู่มาตรฐานนะครับ มาดูน้ำนะครับ เปิดไม่ออกอีก อ่ะ น้ำนะครับ ดูน้ำ ดูน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกดูนะครับสตาร์ทก่อน ดูน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องมีนะครับนี่ ขีดบนนะ บน เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดู ร้อนนี่ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ตัวนี้ยังเผาหัวอยู่นะครับแต่ห้าแรงอ่ะออกไป น้ำนะครับน้ำ น้ำโคตรดี ไงดันเข้าไว้เดี๋ยวติด ดันเข้าไป ที่อยู่ ดันเข้าไป รถขับได้วิ่งได้นะครับ จะดับดับเครื่อง รถขับได้วิ่งได้ รถขับได้วิ่งได้นะครับ ข้างล่างดีนะครับ วัดแหนบให้ดู แหนบก็ แหนบใหญ่นะครับเจ็ดเซนนะครับนี่ แหนบใหญ่กว้างเจ็ดเซนนะครับ ถังน้ำมันเจ็ดสิบลิตรนะครับประมาณเจ็ดสิบลิตร หกสิบลิตรนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ อ่ะเราดูภายในนะครับไม่ได้ล้างนะครับนี่ ครับ ชุด พวงมาลัยอีซูซุ กระบงกระบะนะครับกระบะเปิดข้างได้นะครับนี่ เปิดข้างได้นะครับ เปิดข้างตัวนี้ออกมานะครับ เปิด เปิดข้างได้ พื้นกระบะก็ ใช้ได้นะครับเป็นรถ circuit นะครับตอนนี้ ใส่อะไรอยู่ ล้อหลังก็ยางเป็นยาง ดอกตะกุยนะครับไว้ลงนานะครับมา ไว้ลงทางลื่นนะครับ เจ้าของเดิมจะเอาไป เก็บฟางนะครับ แบตเตอรี่ นะครับหามาใส่เองนะครับตัวนี้ไม่ได้ให้นะครับ หรือว่าถ้าจะ ซื้อก็นะครับ บอกคอยนางานเกษตรได้นะครับจะหาให้ในราคาช่างนะครับ แบตเตอรี่ หรือจะเอาเป็นมือสองก็ได้นะครับ ลูกละพันกว่าบาทนะครับ มา ดูข้างหน้านะครับ คานหน้านะครับ แข็งแรงมาตรฐานนะครับยางดีสี่เส้นนะ เบรกก็ พออยู่นะครับ ถือว่าขับกลับได้นะครับเกียร์ไม่ดีดไม่เด้งนะครับห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะ เกียร์อีซู แปดสิบห้าแรงนะครับ สนใจดูรถที่ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาโทรศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง หก เก้า ศูนย์ สี่ เก้านะครับโทรศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง หก เก้า ศูนย์ สี่ เก้านะครับ ราคาขายก็ สามหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มา ดูตัวจริงแล้วก็นะครับพูดคุยต่อรองราคานะครับ ได้นะครับ มันไม่ได้ล้างนะครับรถตามสภาพนะครับ ไม่มีเวลาล้างช่วงนี้ก็ หน้าแล้งด้วยนะครับน้ำไม่ค่อยไหลนะครับน้ำประปา นะครับสีดีเครื่องดีครับเกียร์ดี ช่วงล่าง ดีนะครับแบกก็ ห้าตันไปเลยนะครับเพลาตัวนี้ คานหน้าน็อตใหญ่เหมือนกันนะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับซื้อไปแล้วจบนะฮะเอาไปดัดแปลงต่อเติมก็แบบจบๆนะครับ ช่วงล่างเป็นสี่ล้อกลางแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงเท่านี้คอยนานการเกษตรขอบคุณครับ